หลักการทำงานของอากาศยานไร้คนขับ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วสุอุดมเพทายกุล นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในวิชาอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กสำหรับงานทางการเกษตรนะครับซึ่งผู้เรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้นะครับตั้งแต่ทฤษฎีพื้นฐานนะครับจนไปถึงการใช้งานในด้านต่างๆของโดรนสำหรับทางด้านการเกษตร การควบคุมโดรนมักถูกมองว่าเป็นเรื่องยากนะฮะเนื่องจากมีคันบังคับสั่งการมากมายและดูมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวโดรนเองกับทรัพย์สินหรือกับผู้คนที่อยู่รอบข้างจึงจำเป็นต้องมีการฝึกฝนให้เกิดความชำนาญซึ่งโดรนโดยทั่วไปมักจะมีราคาสูงไม่ง่ายนักที่จะได้รับการฝึกฝนจนสามารถใช้งานจริงได้อย่างรวดเร็วในปัจจุบันมีโดรนขนาดจิ๋วที่ราคาไม่แพงอยู่จำนวนหนึ่งที่มีลักษณะการควบคุมคล้ายคลึงกับโดรนที่มีราคาสูงสามารถนำมาใช้ในการฝึกบินนะเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับคันบังคับแล้วก็กับพฤติกรรมการบินของโดรนนะช่วยลดระยะเวลาในการฝึกบินนะฮะเพื่อให้เข้าไปสู่การใช้งานจริงได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นโดรน DJI Tello เป็นโดรนขนาดเล็กนะครับควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตผ่านสัญญาณ Wi-Fi นอกจากนี้นะครับโปรแกรมควบคุมของมันเนี่ยยังสามารถที่จะเพิ่มเติมรีโมทคอนโทรลนะครับผ่านสัญญาณบลูทูธหรือสายสัญญาณ USB เพื่อให้มีลักษณะการควบคุมคล้ายคลึงกับการใช้รีโมทควบคุมของโดรนขนาดที่มีขนาดใหญ่ที่มีราคาสูงได้เนื่องจากโดรน Tello มีขนาดเล็กมากมีกำลังมอเตอร์น้อยอีกทั้งไม่มี GPS เพื่อช่วยในการควบคุมพิกัดจึงไม่เหมาะสมสำหรับการที่จะมาใช้ในงาน outdoor หรือที่มีลมแรงแต่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการบินในพื้นที่นะฮะแคบๆนะครับพื้นที่จำกัดหรือว่าในร่มนะครับทำให้เราสามารถที่จะฝึกบินนะฮะแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของโดรนได้อย่างใกล้ชิดนะทำให้เรามีความคุ้นเคยแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ Tello ยังมีฟังก์ชันสนุกๆอยู่มากมายนะครับเช่นสั่งให้มันสามารถตีลังกา บินลงมาจอดบนฝ่ามือหรือว่าให้บินตามคนนะครับได้นะครับก็เพิ่มความสนุกสนานนะครับให้กับผู้ใช้งานนะครับผู้พัฒนา Tello ออกแบบให้ตัวโดรนลำนี้สามารถเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุมการทำงานของมันได้ จึงนำมาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนทางด้าน computer programming นะครับที่ไม่จำเจอยู่บนหน้าจอนะครับเป็นการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับผ่านการควบคุมบินโดรนจริงๆที่ลอยอยู่บนอากาศ
ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ อากาศยานไร้คนขับ DJI Tello จำนวน 1 ลำ สมาร์ทโฟนที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน DJI Tello จำนวน 1 เครื่อง และรีโมทคอนโทรลจำนวน 1 อัน ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้งานลองสังเกตลักษณะใบพัดของอากาศยาน DJI Tello ซึ่งจะเห็นได้ว่าใบพัดทางด้านซ้ายและใบพัดทางด้านขวามีลักษณะแตกต่างกัน สังเกตได้จากเส้นสัญลักษณ์บนใบพัด
หลังจากที่เรานะครับเปิดสวิตช์ตัว Tello แล้วนะครับจากนั้นเนี่ย Tello มันก็จะส่งสัญญาณใน Wi-Fi ออกมา เราก็นะครับทำการเปิดระบบ Wi-Fi ของตัวโทรศัพท์นะครับ ก็เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดบลูทูธด้วยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเชื่อมต่อกับตัวรีโมทตัวนี้นะครับ ขณะเดียวกันเราเปิดรีโมทของตัวบลูทูธด้วยเลยบลูทูธรีโมทคอนโทรลด้วยเลยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมใช้งาน นะครับแล้วจากนั้นเราไปเข้าไอแอป Tello หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยในการเริ่มต้นเราก็จะสตาร์ทนะครับ ในที่นี้จะไม่เหมือนโดรนใหญ่เนี่ยที่เราใช้ตัว V นะครับ เราจะใช้ปุ่มสตาร์ทจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะถามว่า take off ไหมแล้วก็สไลด์เพื่อ take off ครับ นะครับ มันก็จะลอยตัวขึ้นมานะครับ ประมาณ 1 เมตร
จะสังเกตได้ว่าใบพัดแต่ละใบหมุนเท่ากันด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้น เกิดแรงรับที่มีค่ามากกว่าน้ำหนักของอากาศยานทำให้อากาศยานไร้คนขับลอยตัวขึ้นในแนวดิ่ง บังคับอากาศยานให้บินลง จะสังเกตได้ว่าใบพัดแต่ละใบหมุนเท่ากันด้วยความเร็วที่ลดลง เกิดแรงรับที่มีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของอากาศยานทำให้อากาศยานไร้คนขับลอยตัวต่ำลงในแนวดิ่ง ในกรณีที่บังคับอากาศยานให้ลอยนิ่งในอากาศ ใบพัดทั้ง 4 ใบจะหมุนด้วยความเร็วที่เท่ากัน โดยแรงรับรวมจากใบพัดทั้ง 4 ใบ มีค่าเท่ากับน้ำหนักรวมของอากาศยาน จากนั้นบังคับอากาศยานให้บินหันซ้าย ความเร็วของใบพัดตัวที่ 1 และ 3 จะเพิ่มขึ้น ส่วนความเร็วของใบพัดตัวที่ 2 และ 4 จะลดลงในสัดส่วนที่เท่ากัน เกิดแรงลัพธ์เท่าเดิม แต่แรงบิดรวมและลำอากาศยานจะหมุนไปทางซ้าย ต่อมาบังคับอากาศยานให้บินหันขวา จะสังเกตได้ว่าความเร็วของใบพัดตัวที่ 2 และ 4 เพิ่มขึ้น และตัวที่ 1 และ 3 จะลดลงในสัดส่วนที่เท่ากัน แรงลัพธ์เท่าเดิม แต่แรงบิดรวมและลำอากาศยานจะหมุนไปทางขวา จากนั้นทดลองบังคับอากาศยานให้บินสไลด์ไปทางซ้าย จะสังเกตได้ว่าความเร็วของใบพัดคู่ซ้ายลดลง แรงลัพธ์จะเท่าเดิม แต่แรงบิดจากมอเตอร์แต่ละตัวจะหักล้างกัน และแรงรับที่แตกลงในแนวราบจะเอาชนะแรงฉุดของอากาศ บังคับอากาศยานให้บินสไลด์ไปทางขวา จะสังเกตได้ว่าความเร็วของใบพัดคู่ซ้ายเพิ่มขึ้น และความเร็วของใบพัดคู่ขวาจะลดลงในสัดส่วนที่เท่ากัน แรงลัพธ์จะเท่าเดิม แต่แรงบิดจากมอเตอร์แต่ละตัวจะหักล้างกัน และแรงลัพธ์ที่แตกลงในแนวราบ จะชนะแรงฉุดของอากาศ ต่อมาให้ทำการบังคับอากาศยานให้บินสไลด์ไปทางด้านหน้า ซึ่งความเร็วของใบพัดคู่หน้าจะลดลง และความเร็วใบพัดคู่หลังจะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่เท่ากัน โดยแรงลัพธ์ที่แตกลงในแนวราบเอาชนะแรงฉุดของอากาศ และสุดท้ายทดลองบังคับอากาศยานให้บินสไลด์ไปทางด้านหลัง จะสังเกตได้ว่าความเร็วของใบพัดคู่หน้าเพิ่มขึ้น และความเร็วของใบพัดคู่หลังจะลดลงในสัดส่วนที่เท่ากัน ซึ่งแรงรับที่แตกลงในแนวราบจะเอาชนะแรงฉุดอากาศเช่นเดียวกัน นอกจากนี้สามารถให้โดรน Tello บินตีลังกา หรือบินลงจอดบนฝ่ามือได้อีกด้วย ก็เป็นฟังก์ชันที่สามารถให้ผู้ใช้งานเกิดความสนุกสนานกับตัวอากาศยานขนาดเล็ก หรือในที่นี้ที่เรานำมาสาธิตก็คือโดรน Tello นั่นเอง
หวังว่าทุกคนนะครับจะได้สนุกสนานนะครับกับการ บินนะครับด้วย Tello นะครับซึ่งดูเหมือนจะเป็นของเล่นนะครับแต่หลังจากที่ได้รับการฝึกฝนแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้เทคนิคนะครับในการบินนะฮะโดรนการควบคุมโดรนนะครับในลักษณะต่างๆนะครับซึ่งนะฮะยิ่งเราฝึกฝนมากขึ้นตรงนี้เท่าไหร่นะครับเราก็จะมีความมั่นใจนะครับในการที่จะเอาไปใช้ในการหัดบินโดรน ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อเอาไปใช้ในงานที่หลากหลายได้ดียิ่งขึ้นต่อไป